ครับพบกับผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับตรงนี้ริมทะเลสาบครับก็ ตกกลางคืนเนี่ยเขาจะมีย่าง ร้านขายพวกปิ้งย่างนะครับ ก็โด่เหนืองนะฮะก็คือ พวกปิ้งย่างทั้งหลาย
Hello. Hello, barbecue.
ราคาก็ประมาณไม้ละ 10,000 15,000ครับก็15 ถึง 20 บาท แล้วก็มีข้าวหลามด้วย นี่ฮะข้าวหลาม แต่ว่าข้าวหลามเขาจะไม่ใส่กะทิเหมือนเรา นี่ครับตรงนี้จะเป็นริมทะเลสาบครับด้านนู้นจะเป็น มองลงไปก็จะเป็นทะเลสาบครับกลางคืนเขาประดับไฟ ตรงนี้ก็เป็นโซนร้านปิ้งย่าง แต่ร้านปิ้งย่างเนี่ยก็มีทั้งเมืองนะครับขายกลางคืน แล้วก็ เหมือนกับทุกเจ้าเนี่ย ทำมาจาก ที่เดียวกันนะครับเพราะของขายเหมือนกันทุกแบบเลยเหมือนกันทุกอย่างนะฮะ แล้วก็มี เรียกว่าไม่มีเจ้าไหนต่างกันนะฮะมีไก่ มีเนื้อพันผัก พันเห็ด นะครับ นี่ครับริมทะเลสาบ กลางคืนถ้าเกิดใครมีโอกาสก็เดินมาก็ได้นะครับ ส่วนด้านนู้นที่เห็นเป็นไฟเนี่ย ด้านหน้าตรงไปก็จะเป็นพวกเหลานะครับเหลาก็คือหม้อไฟแบบเวียดนามครับ เมืองซาปาครับประเทศ เวียดนาม